ก็ตอนนี้ของน้องโจ้กับแม่รองชัยศรีลำก็มาแล้วนะครับแล้วก็ของลูกค้าพี่พิชิตเนี่ยไม่แน่ใจว่ามาจ่ายเงินหรือมาอะไรแต่ว่าออกไปแล้วลูกค้าของน้องเหมียวมาแล้วเฮ้ยคันนี้จะเป็นสีเทาทั้งหมดนี่ก็คือจะมีอยู่2คันนะครับนี่ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นลูกค้าของน้องเหมียวนะจะเป็นสปาร์ค 3.0 รถทำเงินนั่นเอง อันนี้พี่ต่ายก็เตรียม จัดสถานที่ดอกไม้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปถามน้องโจ้ก่อนว่าน้องโจ้จะเอาอะไรเพิ่มไหมจะได้พาไหว้พระ น้องเหมียวกำลังเซ็นเอกสาร อันนี้ก็จะเป็นคุณแม่รองชัยศรีลำนะครับ ก็ของน้องโจ้กับของคุณแม่จะเอาอะไรเพิ่มไหมกาแฟโอวัลตินไม่เพิ่มแล้วนะถ้าไม่เพิ่มเดี๋ยวต่ายพาไหว้พระเลยนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง เอาอะไรไหมไม่เอาโอเคครับ ตอนนี้รอไฟแช็กอยู่ ไฟแช็กพี่ต่ายหายืมไฟแช็กให้น้องเหมียวแทน
ยังมีไฟอยู่ลองนะลอง
ไฟแรงนี่ว่ะไอเหมียว <laughs> น้องโจ้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วจะไปไหนเข้าห้องน้ำเนี่ย เข้าก่อนไหมล่ะเข้าห้องน้ำก่อนได้ไปเดี๋ยวพี่ต่ายรอ เข้าห้องน้ำก่อน แม่จ๋าเดี๋ยวแม่ออกมารอข้างนอกเลยก็ได้ครับมา ก็รถเหลือโชว์แค่นี้แหละไม่เยอะ เดี๋ยวรอนั้นก่อน น้องโจ้ไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวรอเอาธูปให้แม่ก่อน น้องจินตนาไม่ได้มานะ เดี๋ยวแยกธูปให้แม่ก่อน2 4 1 2 3 4 5แม่จ๋า เดี๋ยวแม่เอาอันเยอะเนี่ยอัน9ดอกเนี่ย อันนั้นแหละครับ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวต่ายเอาไปให้โจ โจมาละ โจครับอันนี้5ดอกเดี๋ยวโจไหว้ตายายเด้อแล้วก็เดี๋ยวของแม่9ดอกจะไหว้พระภูมิด้านซ้ายมือไปเดี๋ยวต่ายพาไป น้องโจสกายวิวนะครับที่เห็นในเพจคือเขาจะเป็นชื่อทางเฟซเขานะ
เฟซ
ชื่อเฟซเป็นชื่อเฟซน้องโจสกายวิว พี่ต่ายก็เลยเรียกน้องโจน้องโจอันนี้ก็จะเป็นคุณแม่รองชัยศรีลำก็คันนี้นะครับน้องโจคุณแม่จะออกให้น้องจิตนาชัยศรีลำชัยแต่ว่าน้องติดไปเรียน คนอยากได้รถไม่ได้มา
ให้พี่ชายมาเอา
ให้พี่ชายมารับแทน ครับ ของ น้องโจ้ฝั่งขวานะครับฝั่งนู้นของคุณแม่ฝั่งซ้ายครับ
แต่ก็มีแต่
กันได้เลยเดี๋ยวพี่ต่ายไปถ่ายนั่นให้ อันนี้จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วขายรอเรียบร้อยแล้วลูกค้ามาก็เซ็นเอกสารที่เหลือแล้วก็รับรถได้เลย ก็ขอให้ คุณแม่กับน้องโจ้รวยๆเฮงๆนะครับ คุณแม่ปักละ อันนี้ก็จะเป็นของน้องโจ้ โอเคเสร็จแล้วครับเดี๋ยว โจ้พาคุณแม่ไปรอพี่ต่ายที่รถเลยเดี๋ยวถ่ายรูปกันแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวพี่ต่ายจะเอาดอกดาวเรืองให้กลับไปรอที่รถเลยไป เมื่อกี้จะมาถ่ายรูปก็มัวแต่นั่นเพื่อนมด มาคุยเรื่องรถ ไปไหนล่ะ น้องโจ้ครับมาเดี๋ยวถ่ายรูปครับ เดี๋ยวของน้องโจ้เลือกฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลือกยืนเอาเลยของโจ้ยืนฝั่งนั้นแหละแล้วของคุณแม่ยืนฝั่งนี้แม่ตรงนี้นะแม่จ๋าตรงนี้เลย ขยับมานิดนึงขยับมาไต่นิดนึงโอเคครับแค่นี้ละแม่จ๋า โอเคของโจ้ตรงนั้นแหละโอเค โจ้พี่ต่ายฝากถือป้ายกดไลค์ครับ โอเคเดี๋ยวกุญแจเดี๋ยวพี่ต่ายให้แม่ถือก็ได้ แม่จ๋าแม่เดี๋ยวต่ายอันนี้เดี๋ยวต่ายวางไว้ก่อนมา ไม่เดี๋ยวต่ายไปวางไว้ที่โต๊ะ ไม่ลืมเดี๋ยวนั่นให้เดี๋ยวเอากุญแจรถมาเดี๋ยวนั่นให้ นี่ นะ แม่จับ มือหนึ่งจับตรงนี้ ไอ้มือปล่อยมือหนึ่งมาประคองปลายด้วย จับประมาณสักตรงนี้ นี่โอ้ กุญแจเนี่ยน่าจะเปลี่ยนใหม่ได้ละ คืออันใหญ่มามันนั่นเกินเนี่ยพี่ต่ายไม่ชอบโอเคเดี๋ยวแม่มองเดี๋ยวโจ้มองกล้องนะครับมองกล้องนะครับ1 2ครับ1 2ครับ ขออีกรูปหนึ่งครับ1 2กดไลค์ครับรถใหม่กดไลค์ ครับโอเคครับ1 2ครับ1 2เดี๋ยวค้างไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน อันนี้ถ่ายรูปยังไงให้ วะมันใช้มุมกว้างไปไงแล้วทีนี้ดอกไม้มันหายไปข้างหนึ่ง <laughs> เฮ้ยเนาะ เดี๋ยวน้องโจ้พาคุณแม่มาไหว้ที่รถเลยก็ได้ครับโอเคเดี๋ยวพาคุณแม่ไหว้ในตัวรถเลยก็ได้
โอเคครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นดอกดาวเรืองนะครับก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรวยรวยเฮงๆเหมือนดอกดาวเรืองนะครับ โอเคเดี๋ยวเปิดเข้ามาในรถเลย แม่จ๋าเดี๋ยวแม่
ไม่ไหว
นั่งในรถเลยนะครับเดี๋ยวให้น้องโจยืนพวงมาลัยให้
นั่งรถ ไหว้รถไอ้คุยเนาะ ดักเรียบร้อยดักตัวนี้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ดัก
โจเดี๋ยวโจไปยืนคู่แม่แป๊บหนึ่งไปเดี๋ยวพี่ต่ายขอถ่ายข้างๆข้างๆข้างๆแม่ฝั่งนู้นน่ะหันดอกดาวเรืองมานี่ โอเคครับ โอเคครับทีนี้เดี๋ยวแม่จะ
ว่า
ดอกที่เป็นช่อนะครับแม่ก็วางไว้ข้างหน้าเลยแล้วที่เป็นพวงนะครับเราก็แขวนตรงกระจกมองข้างเลย โอเคครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวต่ายไปอยู่ถ่ายรูปฝั่งนู้นก่อน โอเคตอนไหว้ก็เราก็อธิษฐานเอาเลยนะขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
แม่ ไม่อธิษฐานเดิน
ออกไปร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยแม่อธิษฐานเลยสิ่งดีๆนะ เนี่ยสาเหตุที่ไม่ถ่ายคลิปเป็นตอนกลางวันเนี่ยมันจะมีเสียงแตรลมอย่างเงี้ย
มาดักเลย
เรียบร้อย
หนักนี่นำรถนี่
จ้าแม่
ไม่ได้รู้รถรถเลยดักเลย ดักผมไล่น้อง
อ่ะแจ้เหรอ
มา
โจครับดูที่มือถือตอนนี้กี่โมงแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้นะ ไอ้9:42พี่
42แล้วเอา49นะ
ครับ 49 6 นาที
49ออก โอเค โอเคแม่จ๋ารูปออกเลยจ้ะแม่จ๋า
อันนี้เอา
จ้ะเอาออกเลยเดี๋ยวผ่านเธอต่ายขอคืน เดี๋ยวเอาผ่านไปเก็บก่อน โจเดี๋ยวพี่ต่ายเอาพานไปเก็บแล้วเดี๋ยวพี่ต่ายออกมาเด้อ
โอเคครับพี่
ก็เดี๋ยวพี่ต่ายยืนรอส่ง49ปุ๊บโจก็ บีบแต่3ครั้งแล้วก็ออกได้เลย
โอเค
โอเคเดี๋ยวพี่ต่ายมารอส่งแป๊บนึง
ครับ
อันนี้ก็ทางฝั่งน้องเหมียวก็ กระจกตอนนี้มันก็ยังใช้ได้แหละครับแต่ว่าโจ้ร้อยสักวัน2วันก็ได้
อืม
แต่มันก็ใช้ได้แล้วแหละพอพี่ต่ายตากแดดไปละมันแห้งแล้ว ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวสมุดรับประกันนะ แล้วก็เสื้อ
ครับ
ตอนนี้เท่าไหร่ละ โจ้ดูตามโทรศัพท์ก็ได้ครับมันจะชัวร์กว่า
อีก1 นาทีพี่
อีก1 นาทีได้เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปยืนรอส่งด้านหน้าเนาะแล้วพอ49ปุ๊บก็บีบแต่3ครั้งแล้วก็ออกได้เลย
นี่ครับ
ครับขอบคุณมากนะครับโจขอบคุณมากนะครับไปละไปละ เดี๋ยว คุณแม่ขอบคุณนะครับ ก็มีลูกค้ามาดูรถอยู่1คนนะครับก็ เซลล์หนึ่งก็รับไปแล้วแล้วตอนนี้ไอ้น้องเหมียวก็ถ่ายรูปคู่กับลูกค้า <laughs> ลูกค้าขอถ่ายรูปด้วย สปาร์คคันนี้597,000นะ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วไปไต่จะไปเอารถมาหาขึ้นโชว์เพิ่มสักหน่อย ไปแล้วคันนี้ก็ขับอีซูซุมาส่งเพื่อนเหมือนกัน ขอบคุณนะครับ ไปแล้วไปแล้ว